เนื้อแท้แห่งประชาธิปไตยคือเพื่อประชาชนไม่ใช่เลือกตั้ง นี่เป็นคำสรุปสั้นๆนะ อ่านอีก ต้องการ เมือง ต้อง คือหมายความว่า เรียกว่าคอมมานด์เลยนะ เป็นการใช้อาชญาเลยคอมมานด์เลย ต้อง การเมืองมุ่งเป้า ประชาชน ต้องเลยต้องอะไร ต้องการเมืองนี่ต้องมุ่งเป้าประชาชนนะ ในหมายคำพูดโดยประชา คือทุกคนร่วมสร้าง ประชาธิปไตยเนี่ยต้องมุ่งเป้าที่ประชาชนและก็โดยประชานี่แหละร่วมกันสร้างคือทุกคน มิใช่แค่พรรคพล ไม่ใช่พลัง พรรคเท่านั้นเองไม่ใช่แค่พรรคพลส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นพรรคใดพรรคหนึ่งจะมาสร้างประชาธิปไตยเนี่ย ขี้หมานะครับ นะไม่ใช่หรอกนะประชาธิปไตยไม่ใช่เรื่องของพรรคใดพรรคหนึ่งจะมาทำเก่งจะมาสร้างประชาธิปไตย พรรคอื่นไม่ใช่อะไรอย่างนี้แล้วกันพรรคอื่นด้วยจะแย่งฆ่านี่จะทำ ความเห็นมันแย้งกันจริง ความเห็นมันไม่ตรงกันจริง แต่คุณจะต้องรวมกันประชาธิปไตยในพรรคที่เก่งๆนี่คือ ต้องรวมได้พรรคทุกพรรครับพรรคแม้แต่ฝ่ายค้าน การเมืองประชาธิปไตยไม่มีค้านไม่ใช่ประชาธิปไตยนะ นี่ก็ขอให้ทราบ เพราะจะต้องรวมด้วยฝ่ายค้านก็จะต้อง มาคุยกันต้องคุณค้านมา ต้องเอาที่เนื้อหาสาระคุณค้านอะไร ทำไมต้องค้าน บกพร่องอย่างไรเสียหายอย่างไรคุณก็แสดงความเห็นค้านกันไป คุณเองคุณเป็นพวกฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายบริหาร คุณก็ พูดกันเอง เขาว่ามาอย่างนี้มันไม่ดีอย่างนี้ เราก็บอกเราเห็นว่าอย่างนี้ดีดีดีอย่างนี้ก็เอาอภิปรายกันวิจัยกัน อ๋อ ของฝ่ายค้านเขาถูกแค่ได้ประโยชน์เหมาะสมทุกอย่าง อภิปรายกันแล้ววิจัยวิจารณ์กันแล้วเขาดีก็เอาของฝ่ายค้านมาทำมาอะไรไปคุณฝ่ายค้านก็หาเรื่องค้านมาอีก อันนี้คุณค้านได้ชนะคุณค้านได้ถูกต้องดีเราเอาตามแล้วก็ทำ ฝ่าย รัฐบาล พออภิปรายกันแล้ววิจัยวิจารณ์กันแล้วฝ่ายรัฐบาลถูกฝ่ายค้านก็ต้องยอม มันจะเอาแต่ชนะค้าคานกันเพื่อที่จะเอาชนะค้าคานกันเฉยๆนั่นน่ะประชาธิปไตยไม่ใช่ประชาธิปไตย ขออภัยพูดมันต่ำๆไปหน่อย ประชาธิปไตยเมา มันไปไวเหลือเกิน ประชาธิปไตยเมา ไม่ใช่ประชาธิปไตย เห็นไหม เนี่ยมันต้องชัดเจน โดยประชาคือทุกคนร่วมสร้างมิใช่แค่พรรคพลส่วนหนึ่ง แค่นี้คุณก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าประชาธิปไตยคืออะไรฝ่ายค้านคือฝ่ายที่คอยดูว่าอะไร มันไม่เข้าที่คุณก็ค้านเหตุผลเรื่องราวสาระเป็นยังไงว่าไปต่างฟังกันด้วยมีจิตอคติไม่มีจิตอะไรคุณเจตนาดีคุณก็ต้องเห็นแย้งได้ เมื่อวิจัยวิจารณ์กันเสร็จแล้วเรียบร้อย ลงมติอ้อ อย่างของฝ่ายค้านถูกก็เอาตามฝ่ายค้านที่เสนอมา แล้วคุณก็ตรวจอีกเพราะคุณเป็นฝ่ายค้าน คุณได้เป็นฝ่ายค้านคุณก็ทำหน้าที่ต่อไปเรื่องอื่นเรื่องใหม่เรื่องนี้ก็ว่าไปไม่ใช่มานั่งทะเลาะกัน ประชาธิปไตยคือสาระ ไม่ใช่ว่าประชาธิปไตยคือมาทะเลาะกันแย่งอำนาจไม่ใช่ ประชาธิปไตยคือสาระ แม่เอาหูไม่กรอกเลยนะ ไม่ใช่แค่พรรคพลส่วนหนึ่ง แต่มักหลงอวดอ้างพวกพ้องตนธรรม มันเอาชนะพรรคชนะพวกชนะแข่งดีแข่งเด่นแข่งเอา สำคัญยิ่งยอดนั้นคือใด ในกฎหมายก็พูดอีกเมื่อกี้โดยประชาธิปไตย อันที่สอง ของประชา อันนี้ในกฎหมายพูดอันนี้เมื่อกี้โดยประชาอันนี้ของประชา นั้นขอไข ชัดแท้ โดยประชา ของประชาก็ชัดเจน คือผล จาก โดยใคร ผลจากโดยใครก็โดยประชา ต่างหาก นะ คือผลจากโดยใคร ต่างหาก จึงจะเป็นของแม้แต่นั้น จากกระทำ จึงจะเป็นของแม้แต่ที่เริ่มต้นมาที่ได้จากกระทำเริ่มต้นจนกระทั่งมีอะไรมาเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลยจึงจะถูกต้อง ลำดับเสร็จแล้วก็ทำไปตามลำดับเริ่มเหตุ ลำดับเริ่มเหตุต้น โดย ใคร เหตุมันมาแต่นี่โดย ใคร ผลจึงของ โดยใครผลจึงของ ส่วนใด ที่ได้ ก็ของประชาโดย และของ โดยและประชาชนก็ได้เป็นของประชา แต่เพื่อ นั่นมีในนัยยะ สำคัญสุด เพื่อก็เป็นนัยยะสำคัญ เพื่อประชาชนไซ แก่นเนื้อการเมือง ขยายความ ประชาธิปไตย โดยประชาของประชาเพื่อประชา เรื่องโดยเรื่องเพื่อนี้ จงตรอง เรื่องโดย เรื่องเพื่อนี้จงตรอง โดยเพื่อก่อน จึงของ อยู่ท้าย โดยใคร ช่างเถิด ลองคิดลึกดูเทิน โดยมนุษย์ โดยใคร ช่างเถิดลองคิดลึกดูเทิน นะเพราะฉะนั้นจะเป็นคนไหนคนไหนใครใครก็ช่าง ก็ ช่างเถอะ เอามา แทงลึกเข้าไปเลยว่าโดยใครก็โดยมนุษย์ ใช่ไหมโดยใครเอาเถอะไม่ต้องไปสำคัญว่าใคร เจาะลงไปว่าก็โดยมนุษย์ หากเลวร้าย จักได้อะไรเหลือ ถ้า โดยมนุษย์ถ้ามนุษย์มันเลวร้ายมันจะเหลืออะไรอ่ะ ฟั่นเฟือกันมากแล้วการเมือง เสียทรัพย์เสียเวลาเปลืองสุดแล้ว คอมมิวนิสต์รุ่งเรืองก็เถิด แม้เผด็จการผ่องแผ้ว มุ่งหน้าบริหาร มันทำมาหมดแล้วจะคอมมิวนิสต์ก็ทำมาเผด็จการก็ทำมา อย่าผลาญอย่าชั่วร้าย ครองธรรมเถิดเอ่ย มนุษย์นะเน้นก็ที่มนุษย์นะอย่าผลาญอย่าชั่วร้ายเลยครองธรรม จงมีธรรมจงครองธรรมเถิดเอ่ย จะออกแบบ ไฉน จำ หลักสร้าง จำหลัก จะออกแบบแบบไหนมา จำหลักมาสลักมาปักมาทำมาสร้างขึ้นมาให้มันลงหลักปักแหล่ง ว่าเป็นระบอบสำหรับกิจ ปกครองแห่ จะกี่ชื่อ เอ่ยอ้าง เพื่อใช้ บริหาร จะมาใช้บัญญัติภาษาอะไรมาอย่างกี่จะ คิดกันยังไงมาก็ตาม แต่งานมิใช่ขึ้น กับนาม แต่งานที่ทำเนี่ยไม่ใช่ขึ้นกับนาม ปฏิบัติต่างหาก ความสัตย์แล ลงมือทำที่คน งานคือสิ่งที่กลางๆกว่างานทั่วไป คนปฏิบัติที่ ปฏิบัติต่างหากความสัตย์และจริงแท้ๆคือปฏิบัติเลย ถ้าเพื่อประชาถามหน่อยเถิด ถ้าปฏิบัติเพื่อประชาจริงๆเนี่ยถามหน่อย ใช่ประชาธิปไตยแท้บ่ได้หรือไฉน ใครเนาะเขียนกวีเนี่ย
ไม่
รวบรวมไว้หมดครบเหลือเกิน เนื้อแท้แห่งประชาธิปไตยเพื่อประชาชนไม่ใช่เลือกตั้ง เอามาวิจารณ์ตรงนี้ การเลือกตั้งนี่เป็นเรื่องของคนหมดทางไป เลือกตั้งเนี่ยเป็นวิธีการที่ตื้นเขินเป็นวิธีการที่เอามาอ้าง เห็นไหมเนี่ยประชาชนเขานี่มาเลือกคนนี้มาเลือกสสมาเลือกอะไรนี่มาเป็นตัวแทนมาเป็นสส มาเป็นผู้ที่ปฏิบัติแทนตัว จนกระทั่งเลือกนายกเลือกประชาธิปตานาธิบดีนั่นแหละ เนี่ย เขาก็เอาวิธีการเปลือกผิวๆว่า เนี่ยประชาชนมาออกเสียง นะเอาตรงบัญญัติภาษาหรือเอาตรงรูปแบบ เอาแค่วิธีการ ตื้นๆแค่นี้มาเรียกว่าเป็นประชาธิปไตย มันตื้นมากเลย เปลือกผิวๆข้างนอกเท่านั้น ไม่มองลงไปที่ว่าแล้วจริงๆพฤติกรรมจริงพฤติการจริงของมนุษยชาติกลุ่มนั้นกลุ่มนั้นกลุ่มไหนแล้วตั้งแต่สังคมกลุ่มจนกระทั่งถึง หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศ ภาคเอเชียภาคยุโรป ภาคอเมริกา อะไรก็ว่ากันไป คือสังคมกลุ่มนั่นแหละ พฤติกรรมพฤติการของมนุษย์ในกลุ่มนั้นน่ะ เนื้อแท้เขาเป็นอย่างไร ถ้าเนื้อแท้ของเขาลงตัวเลยนะว่าโอ้คนกลุ่มนี้นี่นะ คนกลุ่มไหนแล้วแต่ตั้งแต่กลุ่มเล็ก ตั้งแต่หมู่บ้านจนถึงตำบลถึงอำเภอถึงจังหวัดถึงประเทศ ถึงภาค อย่างที่ว่าไปแล้วถึงโลกเลย พฤติกรรมพฤติการเขาเป็นยังไง ถ้าพฤติกรรมพฤติการของคนกลุ่มไหนก็แล้วแต่ มันมี พฤติการมีพฤติกรรมที่ส่อที่แสดง ที่อ่านได้เลยว่า อ๋อคนกลุ่มนี้เขาอยู่กันอย่างเมตตา มีกายกรรมก็เมตตากันเนาะ วจีกรรมก็เมตตากันมโนกรรมก็เมตตากัน แล้วเขาก็ร่วมกัน ขยันสร้างสรรค์ทำงานไม่ขี้เกียจ มีวิริยารัมภะแล้วไม่ อปัจจยะไม่สะสมเอามารวมเป็นกองกลาง ลาภธรรมิกาก็มาเป็นสาธารณโภคี โดยเขามีหลักเกณฑ์ มีศีล มีทิฏฐิ มี ปฏิภาณความรู้ ความเห็นความเข้าใจเรียกว่าทิฏฐิและก็มีหลักเกณฑ์ หลักเกณฑ์ตั้งแต่ภาษาสมัยพระพุทธเจ้าจะหลักเกณฑ์ถึงสมัยเรียกกันว่ากฎหมายเรียกว่ารัฐธรรมนูญเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ เรียกว่าวินัย เรียกว่าแบบแผนอะไรก็ตามใจ คือหลักที่ให้มนุษย์ว่าเฮ้ยเอ็งอยู่ในร่องในรอยในหลักในเกณฑ์ในแบบในแผนในกฎในหมายใน วินัยหน่อยนะ คนก็ต้องมี โดยสัญชาตญาณสัตว์มันยังมีเลยสัตว์กลุ่มสัตว์โขลงมันยังมีวินัยของมันเลย มีนะโดยสัญชาตญาณของมันมี
นกเป็ดบินบนฟ้ามันบิน
ฮะ
นกเป็ดน้ำที่บินบนฟ้าน่ะ มันมีวินัยของมันในการบินนะครับ
มีวินัยทั้งนั้นนะสัตว์ของมันอยู่รอด มันโดยสัญชาตญาณมันเป็นวินัยโดยธรรมชาติ และคนนี่ฉลาดก็เลยรู้ว่ามีวินัยแล้วก็เอามาอธิบายกันว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใครฉลาดมากก็รู้วินัยดีอย่างชาวโสรีฉลาดมาก ก็รู้วินัยดีว่าโอ้ ทุกคนชัดเจนในวินัยแบบนี้หลักเกณฑ์แบบนี้ ก็ทุกคนพยายามทำให้ได้แม้กิเลสเราจะมีขัดแย้งเราก็ต้องยอมว่าเฮ้ยวินัย เราเข้าใจนะนี่ต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็ ไม่ดีของเราผิดเราก็ต้องยอม ต้องแก้ไขปรับปรุงเราก็ต้องยอมรับผิดอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งสรุปแล้วเนี่ย จะเรียกภาษาว่าอะไรก็แล้วแต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสไป ที่อาตมาเอามาขยายสารณียธรรม6ก็ดีวรรณะ9ก็ดี หรือแม้แต่พหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะก็ดี หรือโลกาธิปไตยอัตตาธิปไตยธรรมาธิปไตยก็ดีมาเป็นองค์ประกอบมาเป็นกระบวนการที่จะขยายความตัวเรื่องของมนุษย์กับสังคม ให้เห็นว่าเนี่ย มีปัญญารู้เข้าใจและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่ท่านว่าไว้เนี่ยลงตัว ถูกต้องตามที่พระเจ้าท่านวาง ตรัสไว้เป็นหมวดสุดๆหลักๆอย่างชาวโศกเราปฏิบัติได้ตรงตามที่คำสอนพระเจ้า จึงเป็นประชาธิปไตยแท้ๆไม่เรียกประชาธิปไตยก็ตามเรียกว่าเป็นเรื่องของมนุษยชาติในสังคม สังคมใดก็ตาม ที่อยู่กันด้วยมีพลังอธิปไตยเรียกว่าพลัง มีพลังพลังสร้างสรรค์ พลังทำดีพลังทำชั่ว นะเพราะงั้นคนในสังคมนี้รู้อ๋อพลังธรรมพลังอย่างนี้เป็นพลังเป็นธรรม เป็นพลังดี อันนี้พลังชั่วไม่ทำ พลังชั่วพวกนี้ไม่ประพฤติ ไม่ให้มีพลังไม่ให้มี อาการไม่ให้มีลีลาของพลังนี้ในตัวเรากายกรรมของเราก็ไม่มีชั่วๆแบบนี้ วจีกรรมของเราไม่มีชั่วๆแบบนี้มโนกรรมเป็นประธานตัวรู้และเป็นตัว สั่งการให้ทำออกมา ไม่มี ในจิตไม่มีเลยกิเลสที่จะช่วยอย่างนั้นไม่มีเลยหากิเลสช่วยอย่างนั้นไม่ได้เลยเป็นอรหันต์ จบอรหันต์ก็คือหากิเลสชั่วไม่ได้ คำว่าชั่วว่าดีนี่เป็นสมมุตินะไม่เที่ยง ในสังคมนี้สมมุติอย่างนี้สังคมไทยสมมุติประชาธิปไตยแบบไทย อเมริกาสมมุติประชาธิปไตยแบบอเมริกา อยู่ใน เกาหลีเหนือเขาก็ประชาธิปไตยเขาแบบเขา เขาจะเผด็จการเต็มที่ เชื่อผู้นำชาติพ้นภัย ของเขา ให้อำนาจเด็ดขาด จริงๆแล้ว เขาพยายามที่จะทำให้เป็น ประชาธิปไตย เกาหลีก็ตามเกาหลีเหนือหรือเกาหลีใต้ก็ตามพยายามจะให้เป็นประชาธิปไตย สุดท้ายความเข้าใจประชาธิปไตยของเขาก็คือตัวหัวหน้า จัดการบริหารเสร็จแล้ว คนไปเชื่อคารมเขาเข้าก็เลยแยกประเทศไปเป็นเกาหลีเหนือหรือแม้แต่ ยุโรปก็เคยแยกกันมาตั้งเท่าไหร่ เป็นสองฝ่ายสองฝาก มาทั้งนั้นเนี่ย แย่งกันจนกระทั่งสุดท้ายฝ่ายไหนชนะฝ่ายนั้นก็เอา จนกระทั่งแยกประเทศกันเลยอย่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เหลือกันทุกวันนี้ยังมันเหลือเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ ที่เด่นชัดในโลกนอกนั้นมันก็ ยอมกันหมดแล้ว จำนวนกันหมดแล้ว นะประชาธิปไตยก็คือเพื่อมวลประชาชนที่ร่วมกันและต้องมีฝ่ายค้านต้องมีคนค้านความเห็นต้องแตกกัน ต้องแตกต่างกันถ้าโลกใดไม่มีสิ่งสอง อันหนึ่งอีกอันหนึ่งสองอันแล้วมันจะต้องขัดเกลากันขัดแย้งกัน สิ่งนั้นตาย เพราะทุกอย่างไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่เที่ยงมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปกับกาลที่เลื่อนไปเรื่อยๆองค์ประกอบที่จะมาร่วมก็จะไม่คงเดิม เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีอะไรเที่ยง จึงต้องตรวจสอบขัดเกลาตรวจสอบขัดเกลาเอา status quo เอา status quo เป็นตัวสำคัญ ถ้าเข้าใจอย่างที่อาตมาพูดเนี่ยอาตมาขอยืนยันว่าอาตมากำลังอธิบายประชาธิปไตยให้ด็อกเตอร์ทางประชาธิปไตยฟัง อาตมาบังอาจอย่างนั้นเลยนะในพูดเนี่ย ที่จบมานะคุณ ขอยืนยันคุณอธิบายอย่างอาตมาไม่ได้หรอก เพราะอาตมา ผ่านประชาธิปไตยมาไม่รู้กี่ชาติแล้วหรือผ่านการบริหารประเทศเผด็จการก็ตาม สมบูรณาสิทธิราชก็ตามคอมมิวนิสต์ก็ตามประชาธิปไตยก็ตามมันหมุนเวียนเข้ามาในโลกนี้มากี่กัปกี่กัลป์แล้ววะ ไม่ใช่ของใหม่ของอะไรเลย ของเก่าเก่า แต่มันก็เก่าเอี่ยม เพราะมันจะต้องมาทำซ้ำทำซากอยู่ตรงนี้ เก่านี่เลยเอี่ยมอยู่ตลอดเวลา เก่านี่เลย สมัยเก่าสมัยใหม่เสมออยู่ เก่าไม่ตกสมัยไม่ตกยุคเลย มันเป็นอย่างนี้ ใครจะฟังรู้เรื่องก็ฟังฟังไม่รู้เรื่องกันแล้วไป นะ เพราะงั้น ทุกวันนี้ โลกตื้นเขินมากที่บอกว่าถ้าไม่มีการเลือกตั้งถือว่าไม่ใช่ประชาธิปไตยเต็มใบ ต้องมีการเลือกตั้งจึงจะชี้ได้ว่าสังคมประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยถ้าไม่มีเลือกตั้งเท่านั้นแหละ ตัดสินเลย ว่าไม่ใช่ประชาธิปไตย ยิ่ง ปฏิวัติหรือรัฐประหารก็ไม่เข้าใจอีก ที่ไม่เข้าใจอย่าง โง่ไม่เคยเงยเลยก็คือ ประชาชนปฏิวัติประชาชนทำรัฐประหารเขายังโง่ไม่เสร็จอยู่ทุกวันเนี่ย นอกจากคำว่าประชาชนปฏิวัติและประชาชนรัฐประหารเท่านั้นยังไม่พอ ปฏิวัติหรือรัฐประหารด้วยมือเปล่าไม่มีอาวุธ สงบ เอาความสงบปฏิวัติ เอาความจริงปฏิวัติ ไทยทำสำเร็จหมดแล้ว 4-5 รัฐบาล เป็นตัวอย่างของโลกเขายังไม่โง่ไม่เงยเลยรัฐศาสตร์ของโลกทุกวันนี้ประชาธิปไตยยังไม่โง่ไม่เงยเลย ถ้าโง่เงยเขาจะต้องเอาประเทศไทยเป็นตัวอย่างว่าโอ้โหประเทศไทยเนี่ย ปฏิวัติรัฐบาลที่ รัฐบาลของ ทักษิณเนี่ยไม่ใช่ ธรรมดานะ ทักษิณนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ เก่งชิบหายเลย เก่งจนชิบหายไปหมดเลย เห็นไหม เรียกว่าโกงชาติได้ ถ้าอยู่ต่อ ยิ่งลักษณ์ขึ้นต่อ จะไปเหลือเลยประเทศไทยอ่ะ ขายหมดเลยนี่ดาวธงดาวเทียมขายอะไรขายหมดเลยเอาเข้ากระเป๋าตัวเองหมดเลยอ่ะ เห็นไหม จำนำคงจำข้าวจำนำอะไรเข้ากระเป๋าตัวเองหมดเลยอ่ะ เก่งชิบหายเลย ต้องชมว่าพวกนี้มันชาวนรกแท้ๆท้าวเวจีแท้ๆเลย นะเป็นอย่างนั้นจริงๆมีฝีมือมากเลย สมที่ไปเรียนอาชญา วิทยามาจนจบด็อกเตอร์ เป็นอาชญากรตัวเยี่ยมเลยเพราะว่าจบอาชญาวิทยามา ทักษิณเนี่ย เป็นตัวอย่างของโลกเลย เป็นตัวอย่างของโลกเพราะฉะนั้นประชาชนคนไทยจึงต้องเอาลงให้ได้ประชาชนจึงต้องปฏิวัติลงให้ได้และปฏิวัติสำเร็จด้วยความสงบไม่ใช้อาวุธเอาความจริงจิ้มจิ้มจิ้มความจริงจิ้ม สุดท้ายแพ้ ทักษิณอยู่ไม่ได้ เอานอมินีขึ้น สมัครเอาออกอีกอยู่ไม่ได้เอาสมชายขึ้นอีกเอาออกอีก อยู่ไม่ได้เอายิ่งลักษณ์มาอีกเอาออกอีก จนสำเร็จ ประชาชนปฏิวัติสำเร็จอยู่ตั้งยาวนาน ปฏิวัติประชาชนไปปฏิวัติตั้งแต่พ.ศ. 49แล้วก็ปฏิวัติมาเรื่อยวักมั่งแล้วก็ปฏิวัติต่อใหม่ปฏิวัติอีกเพราะว่าอำนาจเก่ายังไม่หมดก็ปฏิวัติอีกจนกระทั่งหมดยิ่งลักษณ์ หมดไปตั้งนานพวกเราก็นอนนั่งอยู่ในถนนนั้นตั้งนาน กว่าผู้ที่จะสมเหมาะสมควรมารับไม้ต่อ กว่าพลเอกประยุทธ์จะมาบอกว่าผมขอยึดอำนาจทั้งที่ไม่มีแล้วในนิตินัยก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรแล้วเพราะมันหลุดหมดแล้วไม่มีอะไรเลย ในอะไรทำลงวัดอะไร นี่วัดทำลงอะไร
ดำรงไพศาล
อะไรก็ไม่ได้จำชื่อพยายามสัญญาสักทีเนื้อไงเรานี่ นี่วัด
นิวัฒน์ธรรมรงบุญทรงไพศาล
ในวัดทำลง
บุญทรง
ฮะ
บุญทรงไพ
ในวัดทำลง
บุญทรง
บุญทรงไพศาล นั่นแหละเขาก็ไม่มี นิตินัยหน้าที่อะไรเขาก็มีแล้วเขาก็ จะเรียกว่ารักษาการก็ไม่ใช่แล้วมันหลุดหมดทุกอย่างแล้ว เพราะงั้นมาพูดกับปากเปล่า ที่แท้นะมารับไม้ต่อมารับหน้าที่จากประชาชนปฏิวัติ ประชาชนรัฐประหารรัฐบาลไปเป็นตัวอย่างก็ไม่รู้กี่รัฐบาล นี่คือรัฐศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของโลก ไม่ใช่แต่แค่ประเทศเท่านั้นนี่แหละของไทยนี่ทำได้สำเร็จงดงามที่สุด ประชาชน ทำรัฐประหาร ประหารรัฐบาล ประชาชนไปช่วยกันประหารรัฐบาลเอาความจริงเอาความสงบ ซึ่งเป็นคุณสมบัติเป็นคุณธรรม เป็นคุณธรรมเป็นคุณสมบัติคุณวิเศษที่แท้ ยืนยันเอาอันนี้มายืนยันกับเขา จะนานเท่าไหร่เราก็ไม่ว่าเราก็นอนนั่งทำสู้ เพื่อที่จะแสดง การรบ การประหาร อยู่ในสนามรบ เนี่ยพวกเราประชาชนเนี่ยพวกเราไปใครไปบ้าง นั่นน่ะไปนอนเอือกอยู่ตรงนั้นน่ะ จนประหารสำเร็จ ขออภัยนะที่พูดเนี่ยไม่ใช่ไปรื้อฟื้นเอาดีใส่ตัวอะไร แต่มันเป็นเรื่องของสัจจะในโลกในมนุษย์ ในสังคมมนุษย์โลก ที่เรากำลังพูดนี่คือเรื่องของระบอบประชาธิปไตย เพราะงั้นระบอบประชาธิปไตยของไทยเนี่ยจึงเป็นตัวอย่างอันยิ่งใหญ่ เป็นตัวอย่างอันยิ่งใหญ่ที่ได้ทำสำเร็จจนกระทั่งทุกวันนี้ สงบ